ครับคลิปนี้ก็ได้มาเปลี่ยนตัว แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Macbook Pro 16 นิ้วปี 2019 นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่แท้เหมือนกันนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ที่เปลี่ยนแล้ว อาการของเครื่องนี้ก็คือ ชาร์จได้นะครับ เปิดได้แต่เวลาดึงปลั๊กแล้วดับ นะครับ เวลาดึงปลั๊กแล้วดับ กระแสที่กินเนี่ย ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ว่าอาการเป็นอะไร นี่ดูจากกระแสนะครับ 2.9 มิลลิแอมก่อนหน้านี้เนี่ย ตรงนี้จะเป็น 0.8 0.5 หรือไม่ก็ 1 มิลลิแอมเท่ากับว่าระบบชาร์จไม่ทำงาน เข้า 19 กระแสที่เครื่องรับเนี่ย ระบบชาร์จเข้าแบตเตอรี่เนี่ย จะอยู่ที่ 2.6 2.9 มิลลิแอมประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมทำความสะอาดข้างในให้เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกตัว ร้านเรานะตั้งอยู่ ABAC หัวหมากกับสาขารังสิตนะครับ ลูกค้าสะดวกที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ขนาดนี้นะครับ ปี 19 เราก็มีแบตเตอรี่ part เปลี่ยน รุ่นเก่าตั้งแต่ปี 2009 ขึ้นมานะครับ จนถึงปี 2019 ช่วง 10 ปีเนี่ย เราจะมีแบตเตอรี่เปลี่ยนคีย์บอร์ด แล้วก็ในส่วนของหน้าจอรุ่นนี้นะครับ เราก็มี นี่ดึงปลั๊กก็ไม่ดับแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยแค่ถ้าเราไม่เสียบสายอะแดปเตอร์ไว้เนี่ย เครื่องจะดับทันที อันนี้เดี๋ยวก็ไปเข้า password ลูกค้า แล้วก็ทำการ test ฟังก์ชันต่างๆ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อย ส่วนเรื่องของตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก่อนส่งเครื่องนะครับ เราก็จะ QC ให้หมดเลย นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับจะเป็น0เคาน์เตอร์นะครับ โอเคนะครับ ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องตัวแบตเตอรี่เสีย แบตเตอรี่บวมก็ติดต่อเราได้ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Macbook Pro 16 นิ้วปี 2019 นะครับ ตัวนี้ นี่ปี 19 เลย ตัวนี้เป็นตัว custom มาเรียบร้อยนะครับฮาร์ดดิสก์2เทราไบต์แล้วก็ตัวแรมเนี่ย จะเป็น 32 จิกนะครับ โอเคเลย ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ